การหาปริมาตรของเหลวเราจะใช้วิธีการตวงนะคะ โดยจะใช้ถ้วยตวงหรือว่ากระบอกตวงนั่นเอง ครูจะยกตัวอย่างการตวงมาให้ดูนะคะ สมมุติว่าครูจะตวงน้ำแดง เอาครูเอาน้ำแดงใส่เข้าไป แล้วก็จะอ่านค่านะคะ โดยการอ่านค่าเราจะให้สายตาอยู่ในระดับน้ำนะคะ แล้วก็เราจะอ่านส่วนโค้งของน้ำ ส่วนโค้งของน้ำอยู่ตรงกับสเกลไหน เราจะอ่านค่านั้นนะคะ เช่น ครูตวงน้ำแดงนี้ได้ส่วนโค้งอยู่ตรงกับ สามสิบสอง พอดีเลย แสดงว่าปริมาตรของน้ำที่ครูได้ก็คือ สามสิบสอง มิลลิลิตร